ตัดรูปเรขาคณิตสามมิติ อ่า หน้าตัดของรูปเรขาคณิตสามมิติหมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือเมื่อเราใช้ระนาบตัดรูปเรขาคณิตสามมิติ จะได้หน้าตัดหรือภาคตัดนะคะ รูปที่ได้จากเกิดรูปที่ได้จากการตัดจะเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดขึ้นอยู่กับแนวตัดและชนิดของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ต่อไปนะคะ หน้าตัดของ พีระมิดฐานสามเหลี่ยม อ่า พีระมิดฐานสามสามเหลี่ยมใช่ไหมถ้าเราตัด ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมถ้าเราตัดในแนวขนานกับฐานนะ หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าตัดจะมีลักษณะคล้ายกับฐานเลย อ่า ครูไม่ว่าครูจะตัดตำแหน่งไหนก็ตาม หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้ลองขยับลงมาด้านล่างนิดนึง หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยม ตามลักษณะฐานเลย คล้ายกับฐานเลย อ่าครูขยับขึ้นมาหน่อย หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้ขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึง หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า อันนี้หน้าตัดก็เป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าครูตัดในแนว ตั้งฉากกับฐาน ในแนวตั้งฉากกับฐาน หน้าตัดก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เห็นไหม หน้าตัดก็ยังคงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ไม่ว่าจะตัดตั้งฉากในทางด้านไหนก็ตามนะ หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เห็นไหม ไม่ว่าครูจะหมุนไปทางไหนนะ ตัดยังไงก็แล้วแต่นะ ที่มันตั้งฉากกับฐานนะ หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่า ต่อไปตัดในแนวเฉียง นักเรียนมาดูนะว่าแนวเฉียงแบบไหนนะ อ่า ถ้าครูมาริตัดในแนวเฉียงแบบนี้ หน้าตัด ก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยม แต่ระบุไม่ได้ว่าเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรนะ เห็นไหมหน้าตัดก็ยังเป็นคงเป็นรูปสามเหลี่ยม ไม่ว่าครูจะเฉียงทางซ้าย เฉียงทางขวา จะเฉียงกี่องศาก็แล้วแต่ หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นไหม ไม่ว่าจะเฉียงไปทางไหน เอียงกี่องศาก็แล้วแต่ หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นสรุปได้ว่า แนว หน้าตัดของพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ถ้าแนวขนานกับฐานจะได้รูปสามเหลี่ยม แบบสามเหลี่ยมคล้ายกับฐานเลย แล้วก็แนวเฉียงก็จะได้รูปสามเหลี่ยม แล้วก็แนวตั้งฉากจะได้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่า รูปต่อไป หน้าตัดของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม อ่า ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นฐานของสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ถ้าตัดในแนวขนานกับฐาน ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม เห็นไหม ถ้าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส หน้าตัดก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เห็นไหม ไม่ว่าครูจะตัดตำแหน่งไหนก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่า ตำแหน่งไหนได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดเลย เห็นไหม ไม่ว่าครูจะตัดแบบเกือบจะสุดแล้วก็ยังได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตัดตำแหน่งไหนก็แล้วแต่จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดเลย ต่อไป มาดูแนวตั้งฉากกับฐาน อ่า ดูสิ ด้านข้างเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หน้าตัดก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่า ไหม เดี๋ยวครูขยับให้ตรงก่อนนะ หน้าตัดก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉาก อ่า อันนี้ หน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้แนวตั้งฉากกับฐาน ไม่ว่าครูจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะ หน้าตัดก็ยังเป็น รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ่อ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่า ไม่ว่าครูจะหมุนไปทางไหนนะ หน้าตัดก็ยังเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ต่อไปตัดในแนวเฉียง ดูซิว่าจะเป็นรูปอะไร อ่า ถ้าแนวเฉียงแค่นี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อ่า เฉียงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็ยังคงได้สี่เหลี่ยมคางหมู เฉียงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ยังคงได้สี่เหลี่ยมคางหมู ไม่ว่าครูมารีจะเฉียงไปทางซ้ายทางขวาหรือเฉียงเฉียงกี่องศาก็แล้วแต่ หน้าตัดก็ยังคงเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อ่า ดังนั้นสรุปได้ว่า หน้าตัดของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ในแนวขนานกับฐานนะ ก็จะได้สี่เหลี่ยม มุมฉากนะ ตามลักษณะของฐาน ในแนวเฉียงก็จะได้สี่เหลี่ยมคางหมู ในแนวตั้งฉากกับฐานก็จะได้ จะได้สามเหลี่ยม หน้าจั่ว นั่นเอง